ขอภาพสั้นก่อนแล้วกันนะครับภาพกลางภาพยาวอาจจะพูดไปเยอะละ
ค่อยว่ากันเพราะตอนนี้เอาสั้นๆก่อนเลยกลางยาวไม่ต้องมาเอาสั้นๆเลย
ขอมาเริ่มที่ภาพ ครับก็เริ่มที่ภาพสั้นก่อนนะครับอย่างราคา LNG ที่มันปรับขึ้นมาค่อนข้างเยอะเนี่ยในช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ยหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะกังวลว่าเอ้ยมันจะมี impact มากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็พอราคาหุ้นมันลงมาเนี่ยไอ้พวกเรื่องเกี่ยวกับราคาต้นทุนแก๊สธรรมชาติต้นทุน LNG เนี่ยมันก็เป็นหนึ่งประเด็นนะครับที่ถูกนำมาเชื่อมโยงกับ สาเหตุที่ราคาหุ้นเนี่ยปรับตัวลงมาค่อนข้างเยอะนะครับก็ผมจะมา อธิบายเกี่ยวกับพวกเรื่องโครงสร้างพวกนี้แล้วก็ sensitivity กับ กำไรของพวกกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับก็เวทของ LNG เนี่ยถ้าหลายๆท่านจำกันได้เนี่ยพี่บอมแล้วก็ผมเนี่ยเคยสื่อสารหลายทีละว่าปัจจุบันเนี่ยมันอยู่ประมาณ 45% นะครับแล้วก็อ่าวไทยเนี่ยอยู่ประมาณ 40% นะครับก็คือเวลา LNG ขึ้นเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าราคาแก๊สธรรมชาติทั้งหมดเนี่ยมันจะขึ้นตามเท่านั้นนะครับก็คือ
อืม
เวทเกือบครึ่งเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่มันขึ้นเนี่ย ราคา LNG เนี่ยมันสูงก็จริงนะครับแต่ว่ามันถูกราคาแก๊สธรรมชาติในอ่าวไทยเนี่ยที่มันต่ำกว่าเยอะเนี่ยคอยถ่วงอยู่นะครับผมยกตัวอย่างตัวเลขล่าสุดของเดือนเมษายนแล้วกันนะเนี่ยเป็นตัวเลขล่าสุดที่เขาเปิดเผยนะครับราคาพูลเฉลี่ยเนี่ยตอนนี้อยู่ประมาณตอนเดือนเมษาอยู่ประมาณ305นะครับราคา ก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยเนี่ยอยู่ประมาณ202นะครับซึ่งส่วนนี้มันเวทอยู่ประมาณ 40% นะครับแล้วก็แก๊สราคา LNG เนี่ยมันเวทอยู่ 45% เนี่ยต้นทุนอยู่370จะเห็นว่ามันแพงกว่า ก๊าซในอ่าวไทยค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเวลามันขึ้นเวลาอะไรเงี้ยมันก็อาจจะดูเหมือนมี impact นะครับแต่ว่าอย่างที่ผมเรียนไปก็คือมันไม่ใช่ทั้งหมดมันไม่ได้ขึ้นตามนั้นจริงๆนะครับ มีแก๊สอ่าวไทยที่ ช่วยเพิ่มอยู่ ช่วยฉุดอยู่นะครับ ซึ่งราคาล่าสุดเนี่ย ตอนนี้ LNG มันเพิ่มจากประมาณ10เหรียญนะครับในช่วงเดือนประมาณเมษาหรือว่าต้นพฤษภา10เหรียญต้นๆมันเพิ่มขึ้นมาเป็น12เหรียญนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยมันอยู่ประมาณ 12.5 บวกลบนะครับ ก็อันเนี้ยมันก็อาจจะดูเหมือนขึ้นพอสมควรนะครับซึ่งไอราคาณปัจจุบันเนี่ยผมมองว่าสุดท้ายเนี่ยมันอาจจะทำให้เวทราคาพูลโดยเฉลี่ยเนี่ยถ้าอยู่ในระดับปัจจุบันเนี่ย300ควรจะอยู่ประมาณแบบ315 320อะไรประมาณนี้ครับคิดว่ามันจะไม่ได้สูงเหมือนช่วงปีที่แล้วที่มันบางช่วงเนี่ยขึ้นไปถึง400หรือว่าแบบช่วงที่มันพีคๆเลยเนี่ยเมื่อปี 2022 เนี่ยตอนนั้นเนี่ยราคา pool เนี่ยมันขึ้นไป 500-600 ด้วยซ้ำไปนะครับอันเนี้ยมันก็จะขึ้นมา 300 กว่าๆก็ยังถูกกว่าปี 2023 อยู่นะครับแต่ว่าอ่ะเอาละอย่างช่วงที่ผ่านมาเนี่ยพอ LNG มันลงเนี่ยหลายๆคนก็อาจจะคาดหวังนะว่าเทรนด์มันอยู่ในทิศทางขาลงรวมถึงผมเองด้วยนะครับก็ assumption ของเราเนี่ยราคา pool เดิมที่ผมเคยมองไว้เนี่ยมันอยู่ที่280 บาทต่อ MMBTU นะครับก็ถ้าสุดท้ายเนี่ยมันขึ้นมาเป็น
อืม
315 ซึ่งน่าจะเป็นราคาแถวๆปัจจุบันเนี่ยถามว่า impact ต่อกำไรทั้งปีเนี่ยมันจะมากขนาดไหนนะครับ หนึ่งเลยต้องบอกก่อนว่า impact จริงๆเนี่ยมันน่าจะเกิดในช่วงไตรมาส3นะครับเพราะว่า
อืม
ไตรมาส2เนี่ย ราคาที่ผมอัปเดตไปก็คือเดือนเมษายนนี่มันยังอยู่305เท่านั้นเองถ้ามันจะขึ้นเนี่ย LNG ที่มันขึ้นมันก็อาจจะมี lag time อีกนิดหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นผลกระทบเนี่ยมันอาจจะอยู่ในปลายเดือนมิถุนาละหรือว่าเริ่มเดือน กรกฎาเป็นต้นไปนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะอยู่ในช่วงไตรมาส3เพราะฉะนั้นกำไรทั้งปีที่จะถูกกระทบเนี่ยมันก็อาจจะยังอยู่เป็นช่วงครึ่งปีหลังเป็นต้นไปนะครับก็ไตรมาส2เนี่ยผมคิดว่ากำไรกลุ่มโรงไฟฟ้าเนี่ยยังไม่ได้รับผลกระทบจากประเด็น LNG สักเท่าไหร่นักนะครับก็ถ้ามาดู sensitivity เนี่ย ถ้าดูเรื่องราคาแก๊สอย่างเดียวที่มันขึ้นมานะครับจาก280เนี่ยมาเป็น315เนี่ยใน assumption เนี่ย impact ต่อกำไรของ GPSC กับ B.Grimm เนี่ยจากราคาแก๊สเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ 20% นะครับแต
โอเค
่นะครับมันมีประเด็นหนึ่งก็คือเดิมเนี่ย assumption ค่าไฟของผมเนี่ยเดิมเนี่ยผมทำ FT ไว้10สตางค์นะครับหรือว่า ราคาเฉลี่ยที่4บาท8สตางค์นะครับแต่ว่าด้วย8เดือนแรกเนี่ยที่เขาเคาะออกมาแล้วเนี่ยค่าไฟเฉลี่ยมันอยู่4บาท18ซึ่งสูงกว่า assumption เดิมของผมเนี่ยประมาณ10สตางค์นะครับซึ่งถ้าราคา LNG หรือราคาก๊าซธรรมชาติยังเป็นอย่างเงี้ยผมก็เชื่อว่าไตรมาส4เนี่ยไม่ใช่ไตรมาส4 4เดือนสุดท้ายของปีเนี่ยก็คืองวดสุดท้ายเนี่ยค่าไฟไม่ลดนะครับอย่างน้อยก็น่าจะ maintain ไว้ได้ที่4บาท18นะครับเพราะฉะนั้น
อา
ไอ้ประเด็นเนี้ยมันจะมี upside จากเรื่องค่าไฟของผมซึ่งเน็ตออกมากับ downside ประมาณ 20% upside ตรงเนี้ย 10% net ออกมาแล้ว impact กับ GPSC กับ B.Grimm เนี่ย earning ปี 2024 เนี่ยมันจะอยู่ประมาณ 10% เท่านั้นเองครับส่วน Gulf เนี่ยผลกระทบเขาน้อยอยู่แล้วประมาณ
อืม
1-2% เพราะว่าสัดส่วนที่ได้รับผลกระทบก็คือการขายไฟให้ภาคอุตสาหกรรมพวกนี้ครับที่มันมีการลิงก์กับค่าไฟค่าแก๊สอะไรพวกนี้ ของ Gulf เนี่ยอยู่ประมาณ 7-8% ของรายได้แต่ GPSC เนี่ยอยู่ประมาณ 25-30% นะครับทั้ง GPSC ทั้ง B.Grimm เพราะฉะนั้นผลกระทบมันอาจจะเยอะกว่าแต่ที่บอกว่าเยอะแล้วเนี่ย ผมก็มองว่า Impact กับ Earning เนี่ยหรือว่ากำไรปี 2024 เนี่ยมันจะอยู่ประมาณ 10% เท่านั้นเองครับ
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้นะว่าอันเนี้ยเราพูดถึง sensitivity ก่อนนะว่ามีผลกระทบเราไม่ได้บอกไม่มีมีอยู่แล้วนะครับ 10% ในแง่ของ earning downside นะครับซึ่งนักวิเคราะห์ก็เริ่มมีการ downgrade ลงมาแต่การ downgrade ลงมาเนี่ยเมื่อเทียบกับตัว ราคาหุ้นนะครับที่พูดตรงๆก็คืออธิบายก่อนนะว่า downside เอาแง่ของกำไรก่อนกำไรเนี่ย downside ประมาณ 10% นะครับในขณะเดียวกันแก๊สขึ้นมาประมาณ 20% ซึ่งแก๊สขึ้นมา 20% ต้องบอกว่ามันเป็นแก๊สส่วนที่ขึ้นมาเนี่ยคือ LNG ที่มีการนำเข้าเข้ามาไม่ได้หมายความว่าโดนทั้งพู เพราะพูส่วนใหญ่เนี่ยในฝั่งของตัวอ่าวไทยกับพม่าเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นแบบ 20% แบบนั้นแล้วมัน2 proportion นี้เป็น proportion ที่มันใหญ่กว่าไอ้ส่วน LNG ที่มันนำเข้าเพราะฉะนั้นบอกก่อนอย่างที่โมกพูดไปมันมีต้นทุน3อันอันนึงอ่ะขึ้นมาประมาณ 20% ไม่ได้บอกว่าทั้ง3อันขึ้นมา 20% นะอันนี้อธิบายเข้าใจก่อนนะแต่ว่าเมื่อเทียบกับราคาหุ้น นะครับที่ลงมาเอาง่ายๆคือไม่ต้องนับแบบตั้งแต่จุดยอดสุดก็ได้เอานับเฉพาะตอนเดือนต้นเดือนพฤษภาคมเลยเนี่ยก็ลงมา 30% นะเพราะฉะนั้น earning downside 10 ราคาแก๊สขึ้น 20 แต่ราคาหุ้นร่วงไปเกือบ 30% นะเพราะฉะนั้นเรากำลังจะบอกว่ามันอาจจะเปิดโอกาสนะครับสำหรับคนที่มองว่าเฮ้ยจะมา cut ตรงเนี้ยนะครับจะมา cut ตรงGPSC ตรงแบบ37 บาทตรง B.Grimm ตรง 19 บาทแบบเนี้ยเราแอบมองเป็นลักษณะแบบทางตรงข้ามว่าถ้าใครมองข้าม cycle หมายถึงว่าถ้าใครมองแบบภาวะตลาดว่าแย่ตรงเนี้ยนะครับแต่เรามองว่าเฮ้ยมันอาจจะเปิดโอกาสได้นะตรง 1280 แล้วถามว่าจะซื้อหุ้นอะไรเนี่ยนะครับก็มองเป็นตัวโรงไฟฟ้าที่เราเห็นว่าภาพมันไม่ได้มีความน่ากังวลแล้วก็น่ากลัวขนาดนั้นนะครับส่วนเรื่องแผน PDP อะไรเนี่ยโมกอธิบายไปพอสมควรแล้วนะครับว่าจริงๆบางคนมีความกังวลเรื่อง สัมปทานถูกไหมโมกแต่ว่ามันก็อีกกี่ปีนะ16 ปีป่ะครับ
ครับก็จริงๆโรงไฟฟ้าพวกเนี้ยที่เขา
โมกแตะเรื่องนี้นิดนึงดีกว่า
ได้ก็คือโรงไฟฟ้าบางคนเนี่ยต้องบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย มีความกังวลนะว่าสุดท้ายเนี่ยพอ renewable มันมามากขึ้นเนี่ย ความต้องการใช้ไฟฟ้าเนี่ยครับจากโรงไฟฟ้าก๊าซธรรมชาติพวกเนี้ยมันจะน้อยลงไปหรือว่าหายไปหรือเปล่านะครับก็ต้องเรื่องแรกอย่างที่พี่บอมบอกก็คืออันเนี้ยมันเป็นแผนอีก14ปีนะครับคือมันจะค่อยๆเพิ่มมันจะไม่ได้หายไปทีเดียวนะครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือไอ้ราคาสมมติ renewable เนี่ยที่มันเข้ามาเนี่ยหลายๆคนเนี่ยอาจจะมองว่าเอ้ยราคา renewable ที่เขาเปิดรับซื้อไฟในช่วงที่ผ่านมามันจะเหมือนถูกนะอยู่ประมาณ2บาทถึง3บาทเท่านั้นเองนะครับแต่เนี้ยต้องบอกว่าอันเนี้ยมันเป็นเพียงแค่ต้นทุน เชื้อเพลิงหรือว่าต้นทุนเกี่ยวกับ renewable โดยตรงเท่านั้นเองจริงๆแล้วเนี่ยมันยังจะมีต้นทุนแฝงส่วนอื่นเพื่อที่จะทำให้ระบบเนี่ยมันมีเสถียรภาพมากขึ้นนะครับ capacity ที่มันเพิ่มขึ้นเยอะๆเนี่ยที่ผมเคยเล่าไปเนี่ยมันมาจากโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์เป็นจำนวนมากนะครับซึ่ง ส่วนใหญ่เนี่ยคือผลิตได้ตอนกลางวันนะครับแต่ว่า peak load เนี่ยหรือว่า demand ที่มันความต้องการใช้ไฟฟ้าเยอะๆเนี่ยตอนเนี้ย เหมือนมันถูก shift มากลางคืนนะครับและยิ่งพอมี EV มากขึ้นนะครับ ไอ้พวก load ตรงเนี้ยมันก็จะมาอยู่ตรงกลางคืนมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องมีการสร้างระบบแบตเตอรี่หรือว่า เชื้อเพลิงหลาย ๆ อย่างเนี่ยมาเพื่อรองรับเสถียรภาพตรงนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีต้นทุนแฝงอย่างอื่นเนี่ยแล้วก็ต้องมีการสร้างสายส่งเพิ่มเติมอีกถ้าสมมติว่าเราจะขยายกำลังการผลิต renewable มหาศาลเนี่ยมันก็จะต้องมีสายส่งไปได้จุดต่างๆที่มีการพัฒนาพวกโซลาร์ฟาร์มตรงเนี้ยมันก็จะมีถูกเข้ามา add ในค่าไฟนะครับเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยต้องบอกว่าพอ demand renewable มันเยอะขนาดนั้นเนี่ย demand แก๊สธรรมชาติในอนาคตเนี่ยมันก็อาจจะปรับตัวลดลงมา เช่นเดียวกันนะครับซึ่ง
มันเป็นไก่กับไข่อืม
ใช่ใช่ซึ่งตอนนั้นเนี่ยราคาแก๊สก็อาจจะกลับมา competitive อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วมันก็อาจจะถูกกว่า renewable ได้อีกรอบพอทุกคนเนี่ยพอ shift ไป renewable มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น demand ตรงเนี้ยผมก็เชื่อว่ามันก็ยังมีอยู่นะครับแล้วจุดเด่นของแก๊สธรรมชาติเลยก็คือเขาสามารถผลิตไฟฟ้าได้
อืม อืม
24 ชั่วโมงนะครับโรงงานอุตสาหกรรมหลาย
นี่แหละ
ๆ โรงงานเนี่ยที่ต้องการ reliability นะครับแล้วก็มีการเดินเครื่องตอนกลางคืนจำนวนมากเนี่ยยังไงก็ยังต้องพึ่งพาต้นทุน ไฟฟ้าจากก๊าซธรรมชาติอยู่นะครับและอีกอย่างตอนนี้พอ
อืม
renewable มันเข้ามามากขึ้นแล้วมันก็จะมีธุรกิจใหม่ๆอย่างพวก data center AI ที่ถูกพูดถึง ในช่วงหลายเดือนหรือว่า 1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยอันนี้พูดถึงเยอะ ซึ่ง demand การใช้ไฟเนี่ยมันก็อาจจะเพิ่มขึ้นจากจุดนี้อีก ซึ่งเขายังไม่ได้รวม demand จาก AI data center ไว้ในแผน PDP นะครับซึ่งตรงเนี้ยมันก็ยังเป็น upside เกี่ยวกับ demand การใช้ไฟในอนาคตครับผม
อืม นะครับซึ่งจริงๆก็ต้องบอกว่า ผมอันนี้ผมเห็นด้วยกับโม่งนะจริงๆจริงๆคือผมว่าหลายคนอาจจะยังแบบ miscommunicate บางเรื่องอยู่นะครับว่าเฮ้ยปริมาณการใช้ไฟของบ้านเรามันจะลดลงผมแอบแบบแอบไม่ได้มองแบบนั้นนะครับแล้วก็เรื่องนี้มันเหมือนเหรียญมันมี2ด้านเนาะคือบางคนบอกว่าโอ้การเข้ามาของ EV จะทำให้คนแบบรถสันดาปมันจะแบบไปเลยแบบนี้หรือว่าการเข้ามาของโซล่ากับลมทำให้ gas and oil แบบ conventional มันจะไปเลยแบบนี้ ผมก็อธิบายให้เห็นภาพว่ามันเป็นการ balance กันแต่มันไม่ได้หมายความว่าราคาของพวกนี้หรือหุ้นของพวกนี้มันจะไปแบบเทหมดเลยเนาะไม่งั้นราคาน้ำมันดิบทุกวันนี้มันไม่ยืนอยู่90นะครับไม่เช่นนั้นเนี่ยโอ้วอร์เรน บัฟเฟตต์ยังคงลงทุนใน Occidental ที่มองเรื่องของแก๊สที่มองเรื่องของน้ำมันนะครับไม่เช่นนั้นเนี่ยบิลเกตส์นะครับที่เป็นตัว AI เจ้าพ่อเนี่ยนะครับก็ยังมีการลงทุนใน อย่างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ต่อนะเพราะฉะนั้นไม่ได้หมายความว่า renewable มันมาคือหมายถึงว่าผมกำลังจะยกตัวอย่างว่าทุกอย่างมันมี2มุมนะไม่ได้หมายความว่าพอมุมนึงมันมีปุ๊บอีกมุมนึงมันจะแบบไปแบบหายไปจากโลกเลยแบบนี้มันไม่ใช่แบบนั้นแล้วมันใช้ระยะเวลานะครับอันนี้ผมก็เลยมาอธิบายให้เห็นหลายๆภาพนะเพราะว่าอันนี้คือวันนี้ผมชวนโม่งมาคุยจริงๆไม่ได้มีการออก paper อะไรนะแต่เพียงแค่ว่าวันนี้ Street Talk เขากังวลเรื่องนี้พวกเราก็บอกว่าเฮ้ยมันเข้าใจได้เราไม่ได้บอกว่ามันไม่เกิดขึ้นเราไม่ได้หมายความว่ามันแบบ ไม่ได้เห็นด้วยเลยแต่เมื่อเทียบกับราคาหุ้นที่เปิดอยู่ในชาร์ตแบบนี้ นะครับจาก B.Grimm ที่เคยเทรดอยู่ PE แบบ40กว่าเท่านะครับ valuation บวก2 standard deviation เขาก็ถูกทำโทษลงมานะครับจากเรื่องความกังวลต่างๆจากเรื่องงบการเงินต่างๆก็จากลบจากบวก2นะครับเมื่อวานนี้ลงไปลบ2ไปกลับนะครับ 4 standard นะจน PE เนี่ยเหลือ 20 แล้วก็กำลังจะหลุด 20 แล้วด้วยนะครับในขณะเดียวกันเหมือนกันครับ GPSC นะครับก็ลงจากบวก2 standard deviation นะแต่ตอนนี้ GPSC อยู่-1นะครับแต่ B-Grimm เนี่ยลงไป-2แล้วนะครับแต่ PE พอๆกัน 19 กับ 21นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็กำลังจะบอกว่าเฮ้ยมันไม่ได้ขนาดนั้นนะแล้วแผนมันเหลืออีก10กว่าปีนะแล้วก็แผนใหม่มันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะแบบดั้มแบบกำไรหลายๆอย่างลงไปนะครับและในขณะเดียวกันตัวเขาเองเขาก็ผู้บริหารเองในช่วง5ปี10ปีที่ผ่านมาเขาก็รู้เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่เขาก็ได้มีการ diversify ไปอยู่ใน renewable ด้วยไม่ได้หมายความว่าเขาอยู่บนแก๊สอย่างเดียวนะเพราะฉะนั้นเนี่ยโหพอเวลาแก๊สโดนปุ๊บคนก็จะหาว่าโอ้โหมันแบบมันกระทบเยอะนะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยกับโมก็เลยบอกว่าเฮ้ยอาจจะมองเป็นโอกาสในการสะสมหรือเปล่านะครับที่บริเวณ-1กับ-2 standard deviation นะภาพรวมคร่าวๆก็จะมองกลุ่มโรงไฟฟ้าประมาณนี้นะครับ